นักท่องเที่ยวนะคะแห่ชมความงามนะคะทุ่งบัวสวรรค์คึกคักในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาหลังผ่านพ้นโควิดมาได้ค่ะ ไปกันที่ทุ่งบัวสวรรค์นะคะอุทยานแห่งชาติไทรทองค่ะตำบลวังตะเข้อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะคะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศค่ะแห่พาครอบครัวนะคะแล้วก็มาชมความสวยงามของทุ่งดอกกระเจียวนะคะหรือว่าบัวสวรรค์ที่ ขึ้นชื่อนะคะมีความอลังการมากเลยค่ะพี่เดย่าในความงามของทุ่งดอกกระเจียวนะคะที่มีดอกกระเจียวเนี่ยกระจายอยู่หลายจุดด้วยกันนะคะต้องเดินทางเท้าผ่านเส้นทางธรรมชาติในป่าเบาๆนะคะไปเรื่อยๆนะคะวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าไปชมความงามนะคะสวยงามมากเลยนะคะระหว่างทางค่ะก็จะได้สัมผัสทั้งป่าเขียวชอุ่มนะคะอากาศเย็นชื่นฉ่ำท่ามกลางสายหมอกนะคะและทุ่งดอกไม้สีสดใสสดสะพรั่งนะคะบรรยากาศสงบค่ะเหมาะกับคนที่รักธรรมชาติอย่างแท้จริงนะคะหรือว่าทิวลิปไทยแลนด์นะคะ
ค่ะ อืมสวยงามจังเลยค่ะ
นี่สวยมากเลยค่ะพี่ย่า
ค่ะ
ซึ่งในรอบ 5 ปีนี้นะคะก็ได้หลังจากที่เราได้ฟันฝ่ากับโควิดมานะคะก็ได้เปิดให้ท่องเที่ยวอย่างคึกคักกันเลยค่ะ
ค่ะประชาชนก็ออกมาเที่ยวชมความงามนะคะของ
ค่ะ
บัวสวรรค์หรือว่าดอกกระเจียวนั่นเองโดยในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ปีนี้ค่ะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศทั้งชาวไทยและต่างชาติเนี่ยก็พาครอบครัวเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามของดอกกระเจียวกันอย่างคึกคักไม่ว่าจะเป็นวัยสูงอายุวัยเด็กวัยรุ่นทั่วไปก็ต่างแห่มาเที่ยวชมทุ่งบัวสวรรค์กันค่ะมีการเซลฟี่ถ่ายรูปเช็คอินกันอย่างคึกคักต่างจากในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาสำหรับทุ่งบัวสวรรค์ค่ะเป็นทุ่งดอกกระเจียวที่มีสีชมพูอมม่วงนอกนั้นก็จะมีดอกกระเจียวสีขาวขึ้นอยู่ตามทุ่งต่างๆของอุทยานแห่งชาติไทรทองและยังมีขึ้นตามป่าเพื่อให้นักท่องเที่ยวค่ะได้ชมตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะช่วงหน้าฝนค่ะก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวนะคะในช่วงวันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์ข้างหน้านี้ค่ะซึ่งผู้มาเยือนนะคะจะได้ชมความงามและก็สัมผัสสายลมนะคะ
ค่ะ
สายหมอกนะคะของทุ่งดอกกระเจียวดังกล่าวด้วยอย่างสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะคะแบบว่าเราจะต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าหากว่าอยากติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลก่อนการเดินทางก็
ค่ะ
สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ของไทรทอง Official นะคะของอุทยานไทรทองเลยนะคะซึ่งจะมีเปิดบริการนะคะในเรื่องของการชมความงามเนี่ยช่วงประมาณ
โอ้ค่ะ
8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะพี่เดย่า
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ห้ามพลาดในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
กับทุ่งบัวสวรรค์ค่ะที่อุทยานแห่งชาติไทรทองอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะ